สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับซึ่งฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้นะครับผมคัดมา ห้า คู่เป็นค่ำคืนวันจันทร์ที่ฟุตบอลค่อนข้างจะบางตานิดหน่อยนะครับสำหรับทั้ง ห้า คู่ในวันนี้นะครับก็จะมีศึกกัลโช่เซเรียอาอยู่ สอง คู่เซกุนดาดิวิชั่นหรือว่าลาลีก้าสเปนสองอีก หนึ่ง คู่แล้วก็ลาลีก้าสเปนหนึ่งคู่และจะมีศึกไทยลีกอยู่ หนึ่ง คู่นะครับทั้งหมดทั้ง ห้า คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกครับก็จะเป็นศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก T1 นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างสิงห์เชียงราย ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปลิศ เทโรนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสิงห์เชียงรายสเตเดียมจะเตะกันในเวลาสองทุ่มตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเชียงรายครับตอนนี้รั้งอันดับที่ห้าแข่งไปแล้วสิบเอ็ดนัดชนะสี่เสมอสี่แพ้ไปสามเกมยิงได้สิบสองเสียไปสิบประตูมีอยู่สิบหกคะแนนส่วนฝั่งโปลิศ เทโรอยู่อันดับที่สิบนะครับแข่งไปแล้วสิบสองนัดชนะสี่เสมอสามแพ้ไปห้าเกมยิงได้สิบแปดเสียไปยี่สิบหกประตูมีอยู่สิบห้าคะแนนครับ สถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันนะฮะห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเชียงรายครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดนะฮะเสมอกันไปหนึ่งนัดแล้วก็เป็นฝั่งโปลิศ เทโรเก็บชัยชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่โปลิศ เทโรนะฮะเปิดบ้านเอาชนะเชียงรายไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการเชียงรายเก็บชัยชนะไปได้สองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เชียงรายนะครับบุกไปเอาชนะบ้านค่ายในเกมบอลถ้วยด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของเชียงรายในรอบห้าเกมเชียงรายพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งโปลิศ เทโรฟอร์มห้านัดหลังสุดเทโรนะฮะชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เทโรนะฮะแพ้ให้กับสงขลา เอฟ ซี ในเกมบอลถ้วยเช่นเดียวกันไปด้วยสกอร์ห้าประตูสองผลประกอบการของโปลิศ เทโรในรอบห้าเกมเทโรครับพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเชียงรายต่อที่ราคาปปราคาหน้าตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่เจ้าบ้านเชียงรายต่อที่ราคาปปนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งเชียงรายราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ห้าเราไปลองฝั่งโปลิศ เทโรราคาน้ำก็จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม นะครับก็คู่นี้ก็อย่างที่ทราบนะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานก็ต่างกันพอสมควรถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนหรือว่าอันดับนะครับแต่ว่าคะแนนจริงๆเนี่ยมันไม่ต่างกันเลยนะเนื่องจากเชียงรายมีคะแนนมากกว่าโปลิศ เทโรอยู่เพียงแค่หนึ่งคะแนนเพียงเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าอันดับเนี่ยห่างกันถึงห้าอันดับเลยทีเดียวบวกกับฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมถือว่าไม่ต่างกันเลยนะครับช่วงหลังก็ถือว่าทั้งสองทีมมีฟอร์มค่อนข้างจะลุ่มลุ่มดอนว่าเชียงรายเนี่ยฟอร์มจะดูดีกว่าเล็กน้อยถ้าเทียบกับโปลิศ เทโรเนี่ยที่มีชนะแค่เกมเดียวแล้วก็มีเกมแพ้ไปถึงสามเกมโดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่โปลิศ เทโรนะฮะก็แพ้กับสงขลา เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์ ห้าสอง เรียกได้ว่าเป็นการแพ้ยับอีกหนึ่งเกมของฝั่งโปลิศ เทโรแล้วก็ถ้ามองเกมก่อนหน้านี้ก็เป็นโปลิศ เทโรนะแพ้คาบ้านกับตราด เอฟ ซี เรียกได้ว่าช่วงหลังโปลิศ เทโรก็กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มเป๋พอสมควรบวกกับภาพรวมของ Head to Head ทั้งสองทีมก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันนะ เนื่องจาก ห้า เกมหลังสุดทั้ง สอง ทีมเนี่ยชนะไปทีมละ สอง เกมนะครับซึ่งถ้าเราสังเกตดีนะคู่นี้เจอกันก็มักจะเป็นบ้านใครบ้านมันนะครับแต่ถ้าเรามาดูเกมในบ้านที่เชียงรายเจอกับโปลิศเทโรนะในรอบ ห้า เกมหลังสุดนะฮะเชียงรายครับไม่เคยแพ้ให้กับโปลิศเทโรในบ้านเลยนะมีเสมอไป สอง เกมแล้วก็เก็บชัยชนะได้ถึง สาม เกมนะครับบวกกับความพร้อมในวันนี้ฝั่งเชียงรายภายใต้การคุมทีมของกาเบรียลมากันเยสนะครับก็เรียกได้ว่าขุมกำลังของฝั่งเชียงรายก็ค่อนข้างจะ full team นะโดยที่ตัว key man ในวันนี้ก็จะมีโจนาธานวาชูราสุริยาสิงห์มุ้ยศิวกรเตียนกุลบิลโรซิมาแล้วก็คิมจีมินนะครับส่วนฝั่งโปลิศเทโรภายใต้การคุมทีมของวรุษศิมะคะความพร้อมในวันนี้ก็เรียกได้ว่าฝั่งทีมเยือนอย่างโปลิศเทโรก็มีตัวค่อนข้างจะจำกัดจำเคลียร์โดยที่วันนี้ครับตัว key man สำคัญของฝั่งโปลิศเทโรก็จะมีไอแซคฮอนนี่วอลตันเพียวรี่สรวิทย์พานทองแล้วก็วูกิยองนะครับก็คุมกำลัง key man ทั้งสองทีมก็น่าจะประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกครับภาพรวมของฟอร์มการเล่นช่วงหลังของทั้งสองทีมก็ถือว่าฟอร์มยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่แต่เชียงรายก็จะมีดีอยู่จุดหนึ่งนะเนื่องจาก ห้า เกมหลังสุดเชียงรายไม่เคยแพ้ในบ้านเลยนะถ้าเทียบกับโปลิศเทโรที่ผลงานค่อนข้างจะดำดิ่งกว่าฉะนั้นจากราคาที่เปิดมาในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเชียงรายต่อที่ราคาปอส่วนตัวผมมองว่าวันนี้อยู่ฝั่งเชียงรายน่าจะได้ลุ้นมากกว่าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เชียงรายยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับข้ามไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาก็จะเป็นคู่ระหว่างเอ็มโปลีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลชเช่นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามคาร์โลคาสเตลานีจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเอ็มโปลีตอนนี้อยู่อันดับที่สิบแปดแข่งไปแล้วสิบสี่นัดชนะสามเสมอสองแพ้ไปเก้าเกมยิงได้เก้าเสียไปยี่สิบหกประตูมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนส่วนฝั่งเลชเช่นะฮะอยู่อันดับที่สิบสามแข่งไปแล้วสิบสี่นัดชนะสามเสมอเจ็ดแพ้ไปสี่เกมยิงได้สิบหกเสียไปสิบเก้าประตูมีอยู่สิบหกคะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการเอ็มโปลีครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดแล้วก็เสมอกันไปสามนัดโดยที่ในรอบห้าเกมหลังสุดที่เอ็มโปลีเจอกับเลชเช่นะฮะฝั่งเลชเช่เนี่ยไม่เคยเอาชนะเอ็มโปลีได้เลยนะครับโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เอ็มโปลีเปิดบ้านเอาชนะเลชเช่ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเอ็มโปลีเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เอ็มโปลีนะฮะแพ้กับเจนัวไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของเอ็มโปลีในรอบห้าเกมเอ็มโปลีพาทำเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเลชเช่ฟอร์มห้านัดหลังสุดในรอบห้าเกมเลชเช่ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปที่สองเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เลชเช่นะฮะเสมอกับโบโลญญาไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของเลชเช่ในรอบห้าเกมเลชเช่พาทำเงินไปที่หนึ่งเกมยกไปสามเกมแล้วก็พาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ราคาเสมอบางสำนักก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างเอ็มโปลีต่อที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่ราคาเสมอถ้าเราไปวางฝั่งเอ็มโปลีเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ถ้าเราไปวางฝั่งเลชเช่ราคาน้ำจะอยู่ที่ สอง จุดศูนย์เก้า ก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยแน่นอนครับเลชเช่ดูดีกว่าชัดเจนนะเลชเช่มีคะแนนมากกว่าเอ็มโปลีอยู่ที่ห้าคะแนนซึ่งถ้าเรามาเจาะลึกดูดีๆนะครับเอ็มโปลีเนี่ยที่อยู่อันดับที่สิบแปดมีปัญหาที่เกมรับจริงๆบวกกับเกมรุกก็ค่อนข้างจะเปืนฝืดเนื่องจากผ่านไปสิบสี่เกมเอ็มโปลียิงได้เพียงเก้าลูกแล้วก็เสียไปถึงยี่สิบหกลูกเลยทีเดียวเทียบกับฝั่งเลชเช่ที่ผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยมีอยู่สิบหกแต้มถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะทรงๆนะบวกกับเกมรุกก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าจากสิบสี่เกมยิงได้สิบหกเม็ดแล้วก็เกมรับเสียไปเพียงแค่สิบเก้าลูกนะถ้าเทียบกับเอ็มโปลีเจ้าบ้านที่เสียไปถึงยี่สิบหกลูกณตรงนี้ก็ถือว่าเกมรับของฝั่งเจ้าบ้านอย่างเอ็มโปลีตอนนี้มีปัญหาอย่างแรงนะครับบวกกับผลงานที่ผ่านมานะครับก็เอ็มโปลีเนี่ยในรอบห้าเกมก็มีเกมแพ้ไปถึงสามเกมแล้วก็มีเกมชนะไปเกมเดียวนะถือว่าช่วงหลังเอ็มโปลีก็ค่อนข้างจะฟอร์มฝืดเช่นเดียวกับเลชเช่ที่ฟอร์มก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่แต่ว่าเลชเช่เองก็ออกจะไปทางหนักเสมอนะโดยสามเกมหลังสุดเลชเช่เสมอมาสามเกมติดต่อกันเป็นการเสมอกับเอซีมิลานเสมอกับเวโรนาแล้วก็เสมอกับโบโลญญานะครับใช่ครับจากภาพรวมและราคาที่เปิดมานะด้วยผลงานที่ย่ำแย่ของฝั่งเจ้าบ้านอย่างเอ็มโปลีและเกมรับของเอ็มโปลีมีปัญหาจริงๆซึ่งห้าเกมหลังสุดเอ็มโปลีเสียประตูให้คู่แข่งไปถึงสิบลูกเลยนะนะครับก็ค่าเฉลี่ยเนี่ยเสียนัดละสองลูกฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าคู่นี้ทั้งสองทีมสูสีกันจะจัดเลยและมีโอกาสสูงมากนะที่อาจจะไปออกที่นั่นเสมอแต่เกมรับที่ไม่ค่อยน่าไว้วางใจของฝั่งเอ็มโปลีเจ้าบ้านเกมนี้ถ้าจะมีผู้ชนะผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเลชเช่คาดว่าวันนี้เลชเช่มีดีพอที่จะบุกมาเฉือนชนะไปได้ ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับศึกกัลโช่เซเรียอาอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างกายาลี่ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซัสโซโลนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามยูนิโปโดมุสนะครับจะเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับกายาลี่อยู่อันดับที่สิบเก้าแข่งไปแล้วสิบสี่นัดชนะสองเสมอสี่แพ้ไปแปดเกมยิงได้สิบสามเสียไปยี่สิบหกประตูมีอยู่สิบคะแนนส่วนฝั่งซัสโซโลรังอันดับที่สิบห้าแข่งไปแล้วสิบสี่นัดชนะสี่เสมอสามแพ้ไปเจ็ดเกมยิงได้ยี่สิบเอ็ดเสียไปยี่สิบหกประตูมีอยู่สิบห้าคะแนนนะครับสถิติ head to head กับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการกายาลี่ครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันสามนัดแล้วก็เป็นฝั่งซัสโซโลเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่กายาลี่เปิดบ้านเอาชนะซัสโซโลไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับกายาลี่เก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กายาลี่ฮะแพ้กับลาซิโอไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของกายาลี่ในรอบห้าเกมกายาลี่พาทำเงินไปที่สี่เกมยกไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนฝั่งซัสโซโลฟอร์มห้านัดหลังสุดซัสโซโลชนะไปหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ซัสโซโลนะฮะเปิดบ้านแพ้กับโรม่าไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูสองผลประกอบการของซัสโซโลในรอบห้าเกมซัสโซโลพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ครับก็ดูเหมือนว่าแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นราคาเสมอแล้วก็หลายๆสำนักนะราคาจะไหลไปที่เจ้าบ้านอย่างกายาลี่ต่อที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้ราคาไหลไปที่กายาลี่เจ้าบ้านต่อที่ราคาปปนะถ้าเราไปต่อฝั่งกายาลี่ราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม ถ้าเราไปต่อฝั่งซัสโซโลราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับก็ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมผลงานก็แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะกายาลี่เนี่ยมีคะแนนน้อยกว่าซัสโซโลอยู่ห้าคะแนนเนื่องจากกายาลี่อยู่อันดับที่สิบเก้าอยู่รองบวยของตารางผลงานที่ผ่านมาของกายาลี่ก็ค่อนข้างจะย่ำแย่แต่ซัสโซโลก็ไม่ได้เหนือกว่าฝั่งกายาลี่สักเท่าไหร่นะถ้าเทียบกันในแง่ของฟอร์มการเล่นและผลงานที่ผ่านมานะครับถือว่าทั้งสองทีมฟอร์มและผลงานเนี่ยค่อนข้างจะสูสีกันแต่ว่าจะเป็นกายาลี่ที่ฟอร์มช่วงหลังก็ค่อนข้างจะออกทะเลไปไกลเลยนะกายาลี่ครับสามนัดหลังสุดนะฮะแพ้ไปถึงสองเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่สามเกมหลังสุดนี้เนี่ยกายาลี่ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยแต่ข้อแตกต่างของทั้งสองทีมที่เห็นชัดเจนเลยนะก็เป็นการทำเงินนะกายาลี่ครับถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ดีแต่ว่ากายาลี่เนี่ยก็ทำเงินได้ถึงสี่เกมนะส่วนฝั่งซัสโซโลเนี่ยเช่นเดียวกันครับฟอร์มก็ไม่ค่อยสวยนะแต่ว่าซัสโซโลทำเงินได้เพียงแค่เกมเดียวเพียงเท่านั้นแต่ส่วนตัวผมมองว่าเกมนี้ก็มีโอกาสสูงมากนะที่อาจจะไปออกที่นั่นเสมอด้วยความที่ทั้งสองทีมค่อนข้างจะสูสีกันอย่างมากถ้าผลไปออกที่นั่นเสมอคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ทีมเยือนอย่างซัสโซโลคาดว่าวันนี้อย่างน้อยๆเนี่ยซัสโซโลจะบุกมาแบ่งหนึ่งแต้มออกไปได้ ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับมากันที่ศึกเซกุนดาดิวิชั่นหรือว่าลาลิก้าสเปนสองนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเตเนริเฟ่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอัลกอร์กอนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอโอริโคโนโรโรดริเกสโลเปสจะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเตเนริเฟ่อยู่อันดับที่สิบนะฮะแข่งไปแล้วสิบแปดนัดชนะแปดเสมอสามแพ้ไปเจ็ดเกมยิงได้สิบแปดเสียไปสิบหกประตูมีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนนส่วนฝั่งอัลกอร์คอนนะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดแข่งไปแล้วสิบแปดนัดชนะสามเสมอห้าแพ้ไปสิบเกมยิงได้สิบหกเสียไปสามสิบเอ็ดประตูมีอยู่สิบสี่คะแนนครับสถิติ head to head นะครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเตเนริเฟ่ครับเก็บชัยชนะไปได้สามนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็เป็นฝั่งอัลกอร์กอนนะครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่เตเนริเฟ่บุกไปเอาชนะอัลกอร์กอนมาได้ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเตเนริเฟ่เก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เตเนริเฟ่นะครับไปเสมอกับเดปอร์ติโวราโครุญญาไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งผลประกอบการของเตเนริเฟ่ในรอบห้าเกมเตเนริเฟ่พาเงินไปที่หนึ่งเกมพาลบไปสี่เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับอัลกอร์คอนนะฮะฟอร์มห้านัดหลังสุดอัลกอร์คอนไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อัลกอร์คอนเปิดบ้านเสมอกับ เอฟ ซี กาตาเทนาไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ผลประกอบการของอัลกอร์คอนในรอบห้าเกมอัลกอร์คอนนะครับไม่เคยพาทำเงินเลยในรอบห้าเกมหลังสุดนี้นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเตเนริเฟ่ต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาก็ค่อนข้างจะแข็งเอาเรื่องเลยนะครับราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เจ้าบ้านเตเนริเฟ่ต่อที่ราคาครึ่งควบลูกถ้าเราไปต่อฝั่งเตเนริเฟ่ราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ถ้าเราไปลองฝั่งอัลกอร์คอนนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ สอง จุดศูนย์หนึ่ง ก็คู่นี้นะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากเนื่องจากผลงานชัดเจนนะครับฝั่งเจ้าบ้านเตเนเฟ่ผลงานดูดีกว่าฝั่งทีมเยือนอย่างอัลคอร์คอนชัดเจนซึ่งฟอร์มการเล่นนะก็ถือว่าไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เตเนเฟ่ก็มีเกมชนะเกมเดียวจากห้าเกมแต่ว่าอัลคอร์คอนครับฟอร์มย่ำแย่สุดไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมจากห้าเกมหลังสุดนี้เกมเยือนของอัลคอร์คอนนะครับก็ค่อนข้างจะย่ำแย่นะมีชนะไปเกมเดียวแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมบวกกับ head to head ครับคู่นี้ก็เล่นในบ้านของเตเนเฟ่เนี่ยเตเนริเฟ่ไม่เคยแพ้กับอัลคอร์คอนเลยห้าเกมหลังสุดที่เจอกันในบ้านของเตเนริเฟ่นะเตเนริเฟ่สามารถเก็บชัยชนะได้ถึงสี่เกมใช่ครับจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาผมมองว่าวันนี้ก็ยังคงเป็นเตเนริเฟ่ดูเหนือกว่าชัดเจนและราคาก็ค่อนข้างจะสมน้ำสมเนื้อซึ่งแน่นอนครับวันนี้ผมเลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างเตเนริเฟ่ถ้าเราเลือกเชียร์เตเนริเฟ่ในวันนี้ครับเราก็จะมีลุ้นสองอย่างไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็ม ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่ศึกลาลีก้าสเปนในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างราโย่ บาเยกาโน่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซลต้า บีโก้นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเดบาเยกาจะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับราโยครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดแข่งไปแล้วสิบห้านัดชนะสี่เสมอเจ็ดแพ้ไปสี่เกมยิงได้สิบหกเสียไปยี่สิบสองประตูมีอยู่สิบเก้าคะแนนส่วนฝั่งเซลต้า บีโก้รั้งอันดับที่สิบแปดแข่งไปแล้วสิบห้านัดชนะหนึ่งเสมอหกแพ้ไปแปดเกมยิงได้สิบห้าเสียไปยี่สิบห้าประตูมีอยู่เก้าคะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการในรอบเกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยฝั่งราโยไม่เคยเอาชนะเซลต้าได้เลยเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปที่สองเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซลต้า บีโก้เปิดบ้านเอาชนะราโยไปได้ด้วยสกอร์สามต่อศูนย์ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับราโยเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ราโยบุกไปเอาชนะเยคาโนไปได้ด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ผลประกอบการของราโยในรอบเกมราโยพาน้ำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งเซลต้า บีโก้ฟอร์มห้านัดหลังสุดเซลต้าชนะไปหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซลต้า บีโก้นะบุกไปเอาชนะเซสซาวไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของเซลต้า บีโก้ในรอบเกมเซลต้าพาน้ำเงินไปที่หนึ่งเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ครับก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างราโยต่อที่ราคาปอปอนะครับซึ่งราคาณตอนนี้ราคาไหลลงมาที่ราคาเสมอถ้าเราไปวางฝั่งราโยเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ถ้าเราไปวางฝั่งเซลต้า บีโก้ทีมเยือนราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสาม นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะราโยในรังอันดับที่สิบเอ็ดนะมีอยู่สิบเก้าคะแนนจากการลงเล่นไปสิบห้านัดก็เป็นราโยมีคะแนนมากกว่าเซลต้า บีโก้อยู่ถึงสิบคะแนนด้วยกันถ้าเราสังเกตนะครับผ่านมาสิบห้านัดของเซลต้า บีโก้เนี่ยเซลต้า บีโก้สามารถเอาชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเพียงเท่านั้นนะครับบวกกับผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าทั้งสองทีมฟอร์มก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ผมมองว่าทั้งสองทีมในเกมนี้ค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากจากราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นราคาเสมอนะก็มีโอกาสสูงมากเหมือนกันที่ผลอาจจะไปออกที่หน้าเสมอ แต่หนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับคู่นี้ครับยามที่ได้เล่นสนามแห่งนี้หรือว่าเล่นในบ้านของราโย่ บาเยกาโน่นะครับถ้าวัดผลจาก ห้า เกมหลังสุดเซลต้า บีโก้ไม่เคยเอาชนะราโยในสนามแห่งนี้ได้เลยนะครับมีเสมอไป สอง เกมนะแล้วก็เป็นฝั่งราโยเจ้าบ้านเนี่ยเอาชนะได้ถึง สาม เกมสถิติตรงนี้ก็เป็นสถิติที่ผลงานของราโยค่อนข้างจะสวยอยู่ฉะนั้นครับจากกำแพงที่ตั้งไว้วันนี้เป็นราคาเสมอ ซึ่งดูทรงแล้วก็อาจจะมีโอกาสสูงมากผลอาจจะไปออกที่นั่นเสมอถ้าจะมีผู้ชนะใน เก้าสิบ นาทีส่วนตัวผมมองไปที่เจ้าบ้านอย่างราโยที่ได้เปรียบจากการที่ได้เล่นในบ้านนะครับถ้าจะมีผู้ชนะใน เก้าสิบ นาทีผมมองไปที่เจ้าบ้านอย่างราโย่ บาเยกาโน่คาดว่าวันนี้ราโย่ บาเยกาโน่มีดีพอที่จะเปิดบ้านเก็บสามแต้มไปได้ฟันธง ก็จบกันมาแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งห้าคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันน่ากดสวนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับเชียงรายกับโปลิศ เทโรคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเชียงรายต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เชียงรายคู่ที่สองครับเอ็มโปลีกับเลชเช่คู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เลชเช่คู่ที่สามครับกาญารี่กับซัสเซโลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นกาญารี่เจ้าบ้านต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ซัสเซโลคู่ที่สี่ครับเตเนริเฟ่กับอัลคอร์ค่อนนะครับคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเตเนริเฟ่ต่อที่ราคากึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เตเนริเฟ่และคู่ที่ห้าราโย่ บาเยกาโน่กับเซลต้า บีโก้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างราโย่ บาเยกาโน่ และท้ายสุดนี้ผมจอร์จก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับ อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะตัวทีเด็ดตัว วี วี ไอ พี กันได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนก็ได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงๆเลยนะครับ สวัสดีครับ